สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางลาวเช้านะครับผมเนาะก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับย้ำนะครับเป็นกลุ่มแนวทางฟรีจะมีแค่แนวทางผมเท่านั้นนะครับจะไม่มีแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นนะครับเนาะก็เผื่อว่าพี่ๆเข้าไปก็อาจจะชอบอาจารย์ท่านอื่นด้วยก็คือไม่มีนะครับจะมีแค่แนวทางผมก็หลากหลายแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองเข้าไปรับชมดูได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผม ของเรานะครับแนวทางในแนวทางเราเช้าเนาะวันที่ยี่สิบแปดนะครับตอนเช้า ก็รอบแรกนั้นหลุดนะครับพี่ๆผมให้ศูนย์กับหกไปนะครับผลที่ออกสามหนึ่งสองกับห้าสามเราเน้นหกสามออกห้าสามนะครับแต้มเดียว นี่ก็หลุดไปนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับให้แปดกับสี่นะครับผลที่ออกสองห้าห้าสี่เก้านะครับของเราใครวิ่งรูดที่สี่เข้าไปที่สี่เก้าตรงๆเน้นๆนะครับผม นี่เลย ส่วน ประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวผมให้ห้ากับหนึ่งไปผลที่ออกหนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้านะครับ ของเราอืมของเราหนึ่งเก้าไม่มีเนาะ ใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่งเก้านะครับผมสายรูดนะครับมา ส่วนลาว extra นะครับให้เก้ากับห้าไปนะครับผลที่ออกเจ็ดสามหกกับห้าหก ห้าหกของเราไม่มีเนาะ อืมอันนี้สามหกทำไมไม่เป็นห้าสามนะครับ อันนี้ก็ใครวิ่งรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้าหกนะครับมาสายรูดเลยสองรอบเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆรอบแรกของเราก็จะเป็นที่ ลาวประตูชัยเนาะอันนี้ผมเขียนไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เน้นให้นะครับ ลาวประตูชัยผมได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่ๆได้หนึ่งกับเจ็ดตัวเน้นเจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งห้านะครับผม นี่เลย ส่วนลาวสันติภาพนะครับ เน้นให้ที่ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์สองเนาะแล้วก็สี่สองนะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับลาวประตูชัย ลาวสันติภาพเนาะอันนี้ตีห้าสี่สิบห้าอันนี้หกโมงสี่สิบห้านะครับ ส่วนอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็น ประชาชนลาวกับลาว extra นะครับผมให้แปดกับสี่นะครับประชาชนลาว ตัวเน้น สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็ แปดหนึ่ง นะครับผม นี่เลย ส่วนลาว extra นะครับลาว extra ให้ หนึ่ง กับ ห้า รูดหนึ่งนะครับ ตัวเน้นจะเป็นที่ หนึ่ง สาม ห้า สาม นะครับ แล้วก็ ห้าหนึ่ง นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผม ก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเนาะ สำหรับลาวเช้านะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ